สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก็เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ เดี๋ยวหนูขึ้นไว้ให้หน้าช่องนะ พระนะคะวันนี้นะขออนุญาตเมื่อวานหนูไม่ได้มานะพี่นะพอดีไปเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ ไปแต่งงานญาตินะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะนี่ อันนี้เป็นพระเนื้อเงินนะคะพี่นะ เนื้อชินเงินนะ แล้วก็เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ <coughs> องค์นี้เอาห้าพันนะคะ พระปิดตานะคะ <coughs> อ่า ต่อไปนี้หนูน่าจะไลฟ์พระช่วงสายๆนะคะ กลางวันบ่ายๆแบบนี้นะคะ พี่นะ เพราะว่าตอนเช้านะเรามีภารกิจนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนนะพี่นะ นี่ เอาสามพันห้านะคะ รูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเขียนนะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ขอโทษนะพี่นะ เห็นเนื้อเงินนะ เป็นหลวงพ่อเงินเลยนะคะ หลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ เอาสี่พันนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ นี่ ห่วงเชื่อมด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ หน้าพระสวยๆนะพี่นะ วันนี้มีหลากหลายรายการนะคะ เราคงจะค่อยๆไปทีละรายการนะ อาจจะอยู่กันนานนิดนึงนะคะ ปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ พี่นะ เนื้อผงนะคะ เนื้อผงใบลานนะคะ ด้านหลังนะ นี่เป็นลักษณะนี้นะคะ ก็น้องยุ้ยเอา สี่พัน นะคะ พี่นะ เอา สี่พัน บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ อ่า หลวงพ่อทารุ่นนี้นะคะ เอา สามพัน บาทนะคะ ด้านข้างนะ เราจะเห็นว่ามีเส้นประกบนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นนะ นี่หลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ โอ้โห หน้าพระนะคะ ผ่านการใช้งานนะ มีสึกหรอด้วย น้องยุ้ยเอา สองพัน บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่น นี่นะ ห่วงก็จะลักษณะนะคะ เจาะมาจากข้างหน้านะ อันนี้ห่วงใหญ่นิดนึงนะพี่นะ มีค่าปิ้นนะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ นี่ หลวงพ่อเงินองค์นี้เอา สามพันห้าร้อย นะพี่นะ น่าจะเป็นท่ามะไฟปีหนึ่งห้านะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะ องค์นี้เอา สามพันห้าร้อย บาท เช่นเดียวกันนะคะ โอ้โห พระคมสวยมากนะคะ เอา สามพันห้าร้อย นะ โห สวยจริงนะ ด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะ หลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้านะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ได้คิดค่าบริการเพิ่มนะ สำหรับบวกเงิน เอ่อ เก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นพระนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้เป็น อ่า น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่นะ นี่อยู่ในกระเช้าแบบนี้นะคะ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับ อ่า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นรูปถ่ายนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ นี่ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะ ถัดมานะคะ อ่า อันนี้มีถอดได้นะคะ ตรงตาลปัตรนะคะ นี่ เป็นพระกิ่งนะคะ อื้อหือ บอกก่อนว่าเขย่าดังด้วยนะ เอา สี่พันห้าร้อย นะ พระกิ่งองค์นี้นะคะ พี่นะ ลักษณะ อ่า ตาลปัตรนะคะ เป็นคล้ายนาคนะพี่นะ ผมไม่กล้าฟันธงนะว่าเป็นนาคแท้หรือเปล่านะ พระกิ่งเนื้อนะคะ เนื้อเปียกทองนะ เป็นเนื้อทองคำนะคะ ไม่ใช่ทองคำแท้นะพี่นะ นี่ สวยมากนะคะ เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับพระกิ่งนะ ด้านล่างเราจะเห็นว่ามีรอยจานด้วยนะคะ ลวดลายนะคะ จีวรนะคะ นี่ห่มจีวรเป็นลายพิกุลดอกนะ สวยเชียว เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ หน้าพระคมชัดลึกสวยงามนะคะ ถัดมานะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ พุทโธน้อยนะ แม่ชีบุญเรือนนะ เอา สองพัน นะพี่นะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ เนื้อผงใบลานนะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ นี่ เอา สี่พัน นะ องค์นี้นะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะคะ สวยจริงๆ ถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เอา สองพัน นะคะ พระหลวงปู่ทวดนะ ไม่ต้องแปลกใจนะพี่นะ ถ้าคุณเพชรเอาไปไลฟ์ต่อนะ ราคานะ ก็อย่างที่บอกนะ ถัวกันนะพี่นะ เป็นราคาที่หนูถัวกันนะคะ ถ้าคุณเพชรอาจจะบอกถูกหรือแพงกว่าหนูนะคะ รายการถัดมา สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นเนื้อพระ เป็นเนื้อชินเงินนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ เนื้อชินเงินนะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวง อ่า ปู่สุขนะคะ วัดคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ น้องยุ้ยเอา สี่พัน บาทนะ ถัดมานะคะ เป็นพระนะ เนื้อกระไหลทองนะคะ นี่ พระไม่ทราบที่ อ่า นี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองโพนะ เอา สองพันห้าร้อย นะคะสำหรับหลวงพ่อเดิมนะคะ ถัดมานะคะเป็นครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะเอา สี่พัน นะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ เนื้อปากก้านะคะพระอาจารย์ฟั่นนะด้านข้างเหรียญเราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนะคะน้องยุ้ยเอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะหน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่นะ เอา สี่พัน นะพระเนี่ยอยู่ในกรอบเงินนะคะด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ โอ้สวยจริง ถัดมานะคะเป็นพระลีลาหลวงพ่อสวงนะคะ ลีลาหลวงพ่อสวงนะหนูเอา สองพัน นะพี่นะ ราคาเบาๆนะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อไปนะมีสองเหรียญนะคะเอาเหรียญละ สี่พัน นะพี่นะ นี่รูปหล่อโบราณนะคะรายการที่หนึ่งนะเรามาชมรายการที่หนึ่งกันก่อน ถัดมานะคะเป็นองค์ที่สองนะคะเอา สี่พัน บาทนะคะ ถัดมานะคะเป็นพระนะมเหสวนนะคะพี่นะเอา สี่พัน นะเป็นเนื้อชินเงินนะคะมีอยู่สององค์นะรายการที่หนึ่งนะคะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่สองนะพระมเหสวนนะคะเอา สี่พัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะพระไม่ทราบที่นะเป็นเนื้อชินเงินนะหนูใส่ไม่ทราบที่นะเอา สี่พัน บาทนะคะ สี่พันห้าร้อย นะพี่นะพระมาแพงนะพี่นะพวกนี้นะจริงเนี่ยพระเนื้อชินเงินพวกนี้หนูบอกก่อนมาแพงทุกองค์นะ ยอดขุนพลนะคะนี่ นี่ยอดขุนพลห้าพันห้าร้อยนะคะเป็นเนื้อชินเงินนะ ใช้เงินเยอะมากนะคะ รายการถัดมานะไม่ทราบที่นะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ หลวงพ่อเงินนะพิมพ์ขี้ตานะคะห้าชายนะ องค์นี้เอา สี่พัน เอางี้หนูใส่ สี่พันห้าร้อย บาททุกองค์นะคะรายการที่หนึ่งนะมีคราบขี้เบ้านะคะสนิมแดงนะ รายการที่สองนะคะ นี่ โอ้โห ผิวนี่คือโคตรสวยนะ นี่ โอ้โห รอยก้านช่อนะคะ เอา สี่พันห้าร้อย บาท รายการที่สามนะคะ นี่คิตานะ สี่พันห้าร้อย นะ หนูบอกแล้วนะ ราคานี้ลดแล้วนะพี่นะ ปกติหนูขาย หกพัน นะ ราคาเหมาๆนะคะ นี่ให้ สี่พันห้าร้อย บาทนะ รายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ ถัดมานะคะ รายการที่สี่นะคะ นี่ พิมพ์คิตาเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ เอา สี่พันห้าร้อย นะคะ นี่รายการถัดมานะคะ เอา สี่พัน หลวงพ่อทับนะคะ นี่ปลาซ่อนหาหลวงพ่อทับเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เอา สี่พัน บาทนะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อทานะคะ นี่ เอา สามพัน นะคะ เหรียญหล่อโบราณ หลวงพ่อทานะ อ่ะ พระลีลานะคะ กุนี่น่าจะเป็น เป็นเนื้อชินเงินนะคะ พี่นะ เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ แคปรูปมาด้วยนะ ถัดมาหลวงพ่อกันนะคะ นี่ อันนี้อยู่ในแถวที่สี่นะ เมื่อสักครู่อยู่ในแถวที่หนึ่ง เอา สองพัน บาทนะคะ หลวงพ่อกัน ถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ เป็นเนื้อชินเงินนะ หนูเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ นี่มีอุดด้วย หนุมานหลวงพ่อสุนนะคะ เนื้อเงินนะ เอา หกพัน นะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะ นี่ ถัดมานะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้เอา สี่พัน นะคะ พี่นะ สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ เอา สองพันห้าร้อย นะคะ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ เหรียญนะ หลวงพ่อไปนะคะ เอา สี่พัน นะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะ หลวงปู่จีนแข้งหมอนนะคะ นี่เหรียญหล่อโบราณนะคะ เอา สี่พัน นะ ถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เอา สามพัน นะคะ อยู่ในกรอบนะ มาหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านนะ เลี่ยมด้วย เลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะ เอา สามพัน นะคะ สำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้นะ ถัดมานะคะ เป็นพระลีลานะคะ กู่เมืองกำแพงเพชรนะคะ เอา สองพัน นะพี่นะ เอา สองพัน นะคะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุขเอา สามพัน บาทนะคะ แคปรูปมาด้วย พร้อมแจ้งราคาให้หนูนะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ถัดมานะคะ เป็นปรกนะ ไม่ทราบที่นะ เอา สามพัน นะพี่นะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ ปู่สุขนะ อ่ะ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนนะคะพี่นะ นี่ อุดข้างสีน้ำเงินไว้นะคะ สองพันห้าร้อย นะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะ เอา สองพัน นะคะ อยู่ในกรอบแถวสุดท้ายนะ แจ้งด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้พันกว่าบาทนะ อันนี้ สองพัน ถัดมานะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้นะ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ นี่ เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะ หลวงพ่อเงิน ถัดมานะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่ะ ท้ายคลิปนะคะ ก็เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์เดี๋ยวขึ้นให้หน้าช่อง สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ